ของขวัญแล้วก็ดูดวงกันได้คนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ แชร์ออกไปนะครับนะกดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยซีเรน นะ และตามด้วยคำถาม นะ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามต่อหนึ่งของขวัญนะเข้ามากันได้นะสำหรับรายการในรอบนี้ เหมือนเดิมนะครับนะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ มีคนมาถามผมนะเรื่องอะไรนะพระเครื่องพระเครื่อง เมื่อก่อนเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยกล่าวไว้ว่ามีฝรั่งคนหนึ่งปรามาสพระเครื่องไว้นานแล้ว การปรามาสพระเครื่องหมายถึงเราไม่รู้ไง หมายถึงว่าคนเมื่อก่อนก็ไม่รู้แม้กระทั่งเมื่อเร็วๆเนี่ยที่สิ่งที่ผมเจอเมื่อเดือนก่อนนะที่อะไรนะศิษย์บริวารของไอ้ไอ้ชุดขาวหัวไม่ขีดมันเข้ามาวุ่นวายกับผมอ่ะ ผมบอกไว้อย่างหนึ่งนะมันก็ด่ารูปพระเครื่อง หรือด่ารูปพระพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าด่ารูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระอริยเจ้ามันก็ด่าไปเรื่อยถามว่ามันด่าเพราะอะไรรู้เท่าไม่ถึงการ ชอบคิดว่าพระรูปพระต่างๆเนี่ยไม่มีจิตไม่มีวิญญาณจริงๆมีจิตมีวิญญาณตั้งแต่แรกแล้วด้วย แล้วรู้เห็นด้วยว่าจะเกิดการอะไรขึ้นล่วงหน้าในอนาคต แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเองไงพอไม่เข้าใจเสร็จก็ทำการปรามาสด่าผมนะ ด่าพิมพ์ด่าใหญ่เลยวันนั้นอ่ะโดน หนึ่งหมื่นหกพัน คนมาด่าผมผมเลยรู้เลยว่าอ๋อคนเดี๋ยวนี้เขานิยมไปนรกกันก็คือไปเชื่ออะไรที่มันผิดๆพอเชื่อผิดๆเสร็จใช่ป่ะก็ไปแบบว่านับถือนะพอนับถือเสร็จผมบอกอย่างนึง เรื่องการลงนรกนี่เป็นสมบัติของคนที่มีจิตใจหยาบช้านะครับไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้าจริงๆนะผมพูดแล้วนะ นะวันนั้นนะผมจำได้เลยผมยกรูปนี้ขึ้นแล้วคนแล้วคนก็เข้ามาด่าผมผมรู้เลยว่าคนพวกนี้ไม่ใช่พุทธ ทำไมรู้อ่ะเพราะว่าคนที่เป็นรูปพุทธจะรู้ทันทีว่าชั่วดีเนี่ยพระอริยเจ้าจะรู้โดยอัตโนมัติรู้ได้ฌาน ฌานแปลว่าชินฝึกสมาธิถึงแม้ว่าเราไม่ได้พูดไม่ได้บอกแต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็รู้นะรู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่ฝึกอ่ะพระอริยเจ้าจะมีอนังคยานุเพนิวาสานุสติหรือมีจุตูปปาตยานุเพนิวาสานุสติญาณหรือเรียกว่าทัศนญาณได้โดยอัตโนมัติ ทัศนญาณคือญาณโดยรวมสามารถมองเห็นการอนาคตว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับลูกหลานผมเลยรู้เลยว่าทำไมท่านเก็บสรีระสังขารไว้ เพราะจะมีคนปรามาสท่านเยอะมากผมเลยรู้เลยวันนั้นน่ะนะ วันที่ช่องผมโดนดับไปเลยนะดับไปเพราะอะไรรู้ไหมเขาเป็นยังไงก็ช่างอ่ะแต่สุดท้ายผมเห็นเขามาด่าด่าพระด่าเจ้าด่าอะไรกันผมเลยรู้เลยว่าคนที่จะไปไปนรกรอบนี้มีเยอะมากอย่างวันนั้นอ่ะผมโดนด่าใช่ไหมผมโดนด่าผมยกรูปนี้ขึ้นใช่ไหมเขาไม่หยุดกันนะแล้วเขาบอกว่ารูปรูปเหล่านี้